สวัสดีค่ะ ฟางณัฐวรรณนะคะ คลิปนี้ฟางจะมาบอกวิธีการตั้งชื่อห้อง Netflix ของเรานะคะ ตั้งรูปโปรไฟล์เนาะสำหรับคนที่ดูบนทีวีนะคะ ว่าตั้งอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกัน แล้วก็การตั้งรหัส Pin นะคะ ล็อกห้องของเราเนาะว่าทำยังไง บอกเลยว่าไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้น ดูคลิปนี้รับรองว่าทำเป็นแน่นอน ไปดูกันเลยค่ะ
เราจะมาดูวิธีการตั้งชื่อแล้วก็รูปโปรไฟล์กันก่อนนะคะ เราเข้าไปหน้าโปรไฟล์ของเราเลื่อนไปด้านซ้ายให้ขึ้นรูปดินสอนะคะ แล้วก็ติ๊กค่ะ มันก็จะขึ้นแบบนี้เนาะ ถ้าเราตั้งชื่อเราก็กดเลือกคำว่าชื่อได้เลย แล้วเราก็ทำการตั้งชื่อช่องของเรานะคะ ให้เรียบร้อย เสร็จแล้วเราก็กดเสร็จแล้วเป็นอันเสร็จนะคะ ชื่อช่องเสร็จ ต่อไปเป็นไอคอนก็คือเป็นรูปโปรไฟล์นะคะ เลื่อนลงมาค่ะ เข้ามาก็จะมีรูปให้เราเลือกเยอะมาก เราก็สามารถเลือกรูปที่เราชอบต้องการใช้ได้เลยนะคะ โดยคลิกเข้าไปที่รูปที่เราต้องการเลยค่ะ หลังจากนั้นกดคำว่าลองใช้นะคะ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ ส่วนการตั้งค่ารหัสผ่านเข้าช่องให้เราทำผ่าน Google นะคะ พิมพ์ว่า Netflix แล้วเข้าอันแรกเลย ทำการล็อกอิน Netflix ของเราให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เข้าหน้าช่องของเรา กดคำว่าจัดการโปรไฟล์ค่ะ ปรากฏเข้าไปเราก็เลือกห้องของเรานะคะ มันจะมีรูปดินสอให้อยู่ ก็เลือกเข้าไปแล้วก็กดคำว่าล็อกโปรไฟล์นะคะ กดเข้าไปเลยล็อกโปรไฟล์ตรงนี้ อันนี้เนี่ยเมื่อเราเข้ามายังหน้าล็อกโปรไฟล์เนี่ยเขาจะให้เราใส่รหัสผ่าน การเข้าสู่บัญชี Netflix อีกครั้งหนึ่งนะคะ เมื่อเราใส่รหัสผ่านเสร็จแล้วเราก็สามารถตั้งค่ารหัสผ่านเข้าช่องเราได้เลยค่ะ นี่เราก็ตั้งรหัสผ่านได้เลยนะคะ สี่ตัว เมื่อเราตั้งรหัสผ่านเรียบร้อยแล้วก็เป็นอันเสร็จค่ะ ก็ออกจากหน้านี้แล้วก็ไปดูในทีวีเข้ารหัสผ่าน ช่องเราก็ล็อกอัตโนมัติแล้วค่ะ
เป็นไงกันบ้างคะ ดูจบทำเป็นหรือใช่ไหม ถ้าว่าใครสงสัยตรงไหนฟังพูดเร็วไปนะคะ ก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้นะ ฟังตอบทุกคอมเมนต์อย่างแน่นอน ถ้าคิดว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ช่วยแชร์กันออกไปด้วยนะคะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ฝากกดติดตามกันด้วย แล้วเดี๋ยวคลิปหน้ามีอะไรดีๆมาบอกต่อ จะได้ไม่พลาดค่ะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย